กิจกรรมความเพียรกิจกริรรมสวดมนต์ความเพียรครั้งที่42รุ่นมหาจาักรพรรดิยอดด้วยวันนี้วันที่13กุมภาพันธ์2568ค่ะวันวันนี้เป็นวันที่13กุมภาพันธ์2568เป็นวันที่42ที่ขาา้าพเจ้านางสาวและนางก้องคุณชัยขอถวอวยเยงสวดสาธยยประสูตรพระปริศต มนต์ต่างๆถำาวเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอที่ของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นสตศระลึกลิศใจสมาธิจดจ่อเนี่ยฟะยันชนะในบทสวดดังต่อนี้เถิดบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักรวาเรสุอัตตะลาคัตฉันตุเทวดาสัทธรรมังมุนิลาจัสสาสูนันตุสักขโมกกะทางสักเกกามีเจรูเปสีลิขิสคาราตเตตันตลิเควิมานี อีเปรักเทจากราเมตลุวะนาคานีกเกหาวัตถุแหเทเตคุมมาจายันตุเทวาชาลถทลาวิสมียักขาคันทะพนาภะพนาคาติทันตาสันติเกยังมูรีวาละวจนนังสาธวเมสุนันตุธรรมมัสสวนาการูอายามพัทันตาธรรมมัสสวนาการลอายาม์พะทันตาธรรมมัสสวนาการลอายามพทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนใย อิมีนาสกาเลนะพุทธังอภิปุชยามะอิมีนาสกาเลนะธรรมังอภิปุชยามะอิมีนาสกาเลนะสังฆังอภิปุชยามะบทที่สามบทกราบพระราตนตใจหาระหังสมาสัมพุทโธปควาพุทธังปควันตังอภิวาทีมิสวะขาโตปคบวตาธรรมูธรรมังนมัสามิสุปฏิปันโนปควาโตสาวกสังโฆสังฆังนัมามิ บทที่สี่บทสวดนักการศึกคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนาปาทะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามิ ตุตียมปีสังคังสารนังขจามิตัตียมปีพุทธังสารนังขจามิตัตตียมปีธรรมังสารนังขจามิตัดตียมปีสังคังสารนังขจามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิมีสารนังอัญังพุทโธมีสารนังวลังเอตนะสจัจวัจชีนะโสติมีหุตุสัพพานัตถิมีสารนังอัญัง ธรมโมมีสถานังวลังเอเตินะสัจวชัชเนะโสทีมีโหตุสัพพานณถิมีสถานังอัญยังสังโคมีสถานังวลังเอเตินะสัจวัชเชนะโสทีมีโหตุสัพพาทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสพรควาอรหังซ้ำมาซ้ำพุทโธวิชาจัลณะซ้ำปันโนสุกโตโลกัวิทูอ,อนุตตะโลปุริสธรรมมาซาลติสัตถาเทวมนุษย์ซานังพุทโธพัควาติบทที่แปดธรรมานุสติ สวาคาโตัพระคาวตาธทมโมสันที่จิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันยิโกปัจจัดตังเวทิ่แต่โพวินยูหิติบทที่เสังขานุสติสุปฏิปันโนพระคาวตัวซาวกะซังโฆอุจุปฏิปันโนพระคาวตัวซาวกะซังโฆสามีจิปฏิปันโนพระคาวตัวซาวกะซังโฆยกทีทางจัตตาริปริสยุคานิอัตถาริสปุคาลาเอสัพพะคะวะโตสาวกะซังโฆลอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกาลานียุอนุตรังปุญญาคิตังโลกสสาติบทที่10รัตนสูตรยานีถภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันติคขตสัพเพวภูตาสุมนาพว,วันตุอาทุปีสักกัจจะสุนันตุ พาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมถาสพเปเมตังกโรถะมานุสยาปชาญาธิวาจรัตโตจารันติเยพะลิงตัตสมาหิเนลักขะถาอปมาตายังกินจิวิตังอิทะวาหุลังวะสักเเคสุวายังรัตนังปณีตังนะนูสมาอัติตาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังคะยังเอเตนะสจเจนะสุวัสีหุนตุคะยัง มิลาคังอมตังปณีตังยาัจคาสกยหมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมนะสมัติกินจิอิธรรมปีธรรมเมนัตนางปณีตังอีเิสัจเจนสุวะทิหตุยามพุทธเสทูปริวันนาอีสุจิงสมาทิมานันตาริกันยมาหุสมาธินาเตนะสมูนาวิชติอิธรรมติธรรมีนัตนางปณีตังอีเจสัจเจนสุวะทิหตุ เยปุคพลาอัฏฐสตังปัสสัตาจัตตาติเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานะมหาพลานิอิธรรมปิสังเคระตน,นังปณีตังเอเตสาเจนะสุวัติโหนปุเยสุป,ปยุตตามนัสสาทัตเฮนักนิกามิโนโตสสนตูตัมมาซาสนามิเตปฏิปตาจะอมยัง อมตังวิใครยหาลักธามุทานิพุติงพุชมานาอิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตัจเจนะสวัติโหนตุยะทินตะคีรุปัทวิงติโตสิยาตะทุภิวาเตภิอสามปะการปิโยตะทูปะมังสาปุลิสังวาวทามิโยอรณาอริยสัจจายิอเวจะสาปะปัสสติอิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะัจเจนะสวัติโหนตุ เยอนาลิยาสัจจานิวิพาพยันติคัมภีะป ah ัญเยนะสุเทศิตานิปินจาปิเตโหนติสุกุสะปมตานเตพระวังอัตธรรมมาทิยันติอิธรรมปิสังเคราตนางปณีตังเอเจตเจนะสุวติโหนตุสหาวัสสาัสนสามปทายะตยสุธาตยสุธรรมมาชะหิตาพระวันติกักรยะพุทธิวิจิกิจิตนจะสีละพตังวาปิยทธาติปิญจิ จตุหปาเยหิจัพิปโมโตจัจพินานานิอภัพภูกาตุงอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสวะทิโหตุกินจาปิโสกัมมังกาโลติปาปกังกาเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภัพภูโสตัสสะปากิจจทายะอภัพปโตอภัพปตาทิฏฐปทัสสะวุตตาอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสวะทิโหตุ พนปะปะภุมเทยะทาพุสิตักเทคิมหานะมาเสปธรรมะเสเมิยงอิปคิมเหตะทูปะมังทำมะวรังอเทสยัยนิพพานะคามิงปะระมัมิหิตายะอีธทมปีพุทเทรัตะนังปณีตังเอเตสัจจีนัสสวัติโหงตุวารโวารวาร,โวารันยูวัลโทวราฮาโลอนุตตะโรทำมะวรังอ,งอ,ทมมอเทสยัยอีธทมปีพุทเทรัตะนังปณีตังอเอเจสัจจีนัสสวัติโหงตุ ทีนางปุรานางนาวังนัตถิสมาาัมภวังวิราติจิตายะติเกภาวิภวสมิงเตคีนาพีชาอวิลุหิชันทานิพันติทีรายะทายมปฏทีโปอีธรรมปิสังทีรัตนาปนีตังอิติัจเจนะสวัติโหงุยานีทาภูตานิสามาคตานิภูม,มานิวายานิอันตริเคตตาคตังเทวพระลสกษมปชิตังพุทธังธรรมสามาสวัติโหงุ ยาณิทาภูตาีิสมาคาตาีิภุมมานิวายานิอันตลิเคตถาคาตังเทวมนุสกูชิตังทำมังนมัสสาวะสุวัตทิโหตุยาณิทาภูตาีิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันตลิเคตถาคาตังเทวมนุสกูชิตังสังคังนมัสสาวะสุวัตทิโหตุบทที่สิบเอ็ดอาตานติยะปริตละวงในบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพันตาปวัชิโตสัพพเวรมติกันโตนิคุโตจตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัตชันตุสัพพาลูโภวินาสันตุมาตีพะวัตวันตาลายูสุขีทีฆายุโกภะวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุทาปัจจาย,ยโนูจัตตารูธรรมาวัฏัานจีอายุวัโนสุนทังพลังบทที่สองอภิตตปริยายสูตรเอวอมีสุตังเอกังสมัมยังพะคะวาขยายังวิหารติขยายสีเสษชัดทิ้งพิคุสหัสสีนตัตตาลคูพะคะวาพิคุอมันเตสีสัพพัง พิฆเวอธิตังกินจะกพิฆเวสัพพังอธิตังจักผูกพิฆเวอธิตังรัวาพิอธิตาจักผุกอิญญาณังอธิตังจักผุกสักโสอธิโตยามปีทางจักผุกสัพัสสปัจจยาอุปัชติเวทิตังทุกขังวาทุกขังวาทุกขมะทุกขังมาตามปีอธิตังเกินอธิตังอธิตังระดาคคคีนาโทสักคีนาโมหคีนาอธิตังชาติยาลาชาลามะรณีนะโทเกหิปริเทเวหิทุเกหิทูมนาเสหิอุปยาเสหิอธามิ โสตังอ <icana>, ัธิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอัธิตังโสตสัพพโสอัธิโตยามปิทังโสตสัพพสปัตติยาอุปัชติเวทิตังทุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตามปิอัธิตังเกีนอัธิตังอัธิตังระบาครับกีนาโสตกีนาโมหักีนาอัธิตังชาติยาชาลามะระนีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิพมราเสหิอุปยาเสหิอัธิตังสีวะธรมิ คานังอธิตังค uh ันธาอธิตาคานาวิญญาณังอธิตังคานะสัพโสอธิโตยังปิทังคานะสัพพัสสปัพจยาอุปัชติวิเชียิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะทุกขังวาตามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคับคีนาโทสักคีนามูโทหักคีนาอธิตังชาติยาชาลามะรณีโสเกหิปะริเทเวหิทุเกหิโทมาโทมาเตหิอุปราเตหิอธิตันติกวธามิชิวหาอธิตาละสาอธิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัพพโส อธิโตยามปิทังทีวะหาสัพพัสปติยาอุปัชติเวทิธิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขังมาทุกคังวาตามปีอธิตังเกณฑ์อธิตังอณิตังอราคกินาโทตกินาโมหักินาอธิตังชาติยาชาลามะนีโสเกหิปะริเทเวหิทุเกหิสุมนาเซหิอุปยาเซหิอธิตังติวะทามิกายโยอธิโตภกถัพพาอธิตากายะวิญญาณังอธิตัง กายสัพพะโวติโตยัมปิทางกายแลสัพพะสัตพัญาอุบัติติเวทจะดังทุขังวาทุกขังวาทุกขังวาทุขังวาทุขังวาตามปิธิตังเกนาธิตังอทิตังลาวาคักกีนาโทตักกีนาโมหักกีนาอาทิตังชาติยาชาลาชาติยาชาลามะระเียโสเกหิปลิเทเวหิทุเกหิโทโทมานาเซหิอุปยาเซหิอาทิตันติวะธานิ มโนอทิโตธรรมาอทิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัพพโสอธิโตยันปิทางมโนสัพพสัพติยาอุปัชติเวทิธตังสุขังวาทุกขังวาทุกขังมุสุขังวาตามเปิอธิตังอธิตังเกณฑ์อธิตังอธิตังราขักขีนาโทสักขินาโมหักขีนาอธิตังชาติยาชาชาติยาชารามะลีนาโซเทหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเซหิอุปยาเซหิอธิตังติวาธานิ เอวังปัสสังทิคเวสุตวาอริยสาวโกจกภูสิมิงปีนิพินทติดูเปสุปีนิพินทติจักขุอิญญาณีปีนิพินทตติจากขูสัพพเสปีนิพินทติยำปิทางจากขูสัพพสสัพติยาอุปัชติวีทะยตังทุขังวาทุขังวาทุกขะมะทุขังวาทัดสมิงปีนิพินทติ สแต่สมมีปินิพินทติสัทเทสุปีนิพินทติสตบิญาณีปินิพินทติโสสัพพะเสปีนิพินทติยำปิทางโสตสัพพัติยาอุปัตติเวทจิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาต่สมมีปินิพินทติคานามีปินิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานาบิญญาณีปินิพินทติคานสัเสปินิพินทติยำปิทางคานาสัพพัติยาอุปัตติเวทจิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขัง ญาปินิพพินทติอัฏฐเสสุปินิพินทติชีพหาวิญญาณีปีนิพินทติชีพหาสัพพเส,สปินิพินทติยามปิทางชีพหาสัพพสัพจยาอุปัตติเวทิตังสุขังวาทุขังวาทุขังมังส,งสุขังวาตัสเมิปินิพินทติกายญาสมิงปินิพินทติโปคัพเพส,สุปินิพินทติ กายวิญญาณีปีนิพินทติกายแลสัพพเสปีนิพินทติยามปิทางกายแลสัพพสุปัตติยาอุปจติเวชติตังทุขังวาทุขังวาทุเขมาทุขังวาตัสมินตินิพินทตินามสมินปินิพินทติธรรมีสุปินิพินทติมโนวิญญาณีปินิพินทติมโนสัพพเสปีนิพินทติยามปิทางมโนสัพพสุปัตติยาอุปจติเวชติตังทุขังวาทุขังวาทุเขมาทุขังวาตัสมินปินิพินทตินิพินทางวิราติวิราคาวิมุตติ วิมุตตสเมีงวิมุตตมีติยานัณหูติคีนาชาติอุติตังพันมะจันนียังกตังกัลณียังนาปะลังอทิทธตายาติปชานาติติอธรรมโมจักพุวาตตอปัตตมนาติภิกขุภุวาโตหาสิตังอภินันทุงอิมัชมินจักปะนาเวยากัลณสัมมีนพันยะมานีตัสสะภิกขุสหัสสะสะังปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตติงสิงติบทที่สิสามอนัตตลักษณะสุตัง เอวัมีสตังเอเวงสมัยยังปะควาพารานัสียงวิหารนติอิสิปัตนียพิคธายีจตระโคปะควาปัญจวัคคีย์พิบูอัมันเตสิรูฟังพิคเวอนัตตารูปังจ่าหิทังพิคเวอัตตาอภิสิศาลนิทังรูฟังอาภาทายะสังวัดเตยยะรับพิจจะรูเปเอวัมีองูฟังหุ่ตุเอวัมีองูฟังมะอัมติติยิสมาจะโคพิขเว รูปังอนัตตาตัศมารูปังอาภาทายะสังวตตินดจะละคติรูปเอวังเนรูปังหุ้นตุเอีังเีรูปังม้าหุสีติเวทนานาตาเวทนาจ่าเห็นทางพิขเวอัตตาอภิสฐานไน้ทางเวทนาอาภาทายะสังวติยะละพิคจะเวทนายะเอวังเีเวทนาหุนจุเอีังเีเวทนามาหุสีติยะสมาจะโคพิขเวเวทนานัตาตัสมาเวทนาภาทายะสั้งวตติ นาจะร pues mm ับปฏิวิทนายะอวังมีวทนาหุตุอวังมีวทนามาหูสีติสัญญาหน้าตาสัญญาจ่าห็นทางพิเวิอัตตาอาภินิสานายิทางสัญญาคาทายะสั้งวัตเตยะรับเพีจะสัญญายะอวังมีสัญญาหงุตุอวังมีสัญญามาหูสีติจะสมาจกบูปิภเวสัญญาณนตาจะสมาสัญญาคาถายะสังวัตรถีนาจะรับปฏิสัญญายะอวังมีสัญญาหงุตุอวังมีสัญญามาหูสีติ สังฆาลานาตาสังฆาราจาเหทั้งพิโคเวอัตตาอาพิวสังสุขใ้ทังังฆาราภาทยะสังวัเตยุนรัเพทจัสังฆาเรสุเอวงมีสังฆาราหุ่นุเอวงมีสังฆารามาอหเสุติละสมาจโกพิโคเวสังฆาลานาตาตัสมาสังฆาราภาทยะสังวัตตินตลปติสังฆาเรสุเอวงมีสังฆาลาหุนปุเอวังมีสังฆารามาอาเฮสุติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจ่าหนึ่งทังพิคภวิอัตตาอภิสสานายงทางวิญญาณังอาคาทายะสังวัตรเยียรพีจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังม้โหสีติยะทำมาจะคูพิคภวีวิญญาณังอนัตตาตัทมาวิญญาณังอาคาทายะสังวัตตินั่ตละัสติวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังม้โหสีติตังกินมันไดคะ พิคเวรูปังนิจังวานิจังวาตินิจังคันเตยังปนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังคันเตยังปนานิจังทุกขังนิปะรินามะทำมังกัำลังทั้งสามนุปัสสิตุงเอตังนะมะเอสุธรรมะชนิเอสุมีอัตตาติโนหิตังคันเตตังกิมมะนญาฐานพิคเวเวทนานิจาวานิจาวาติอนิจ่าคันเตยังปนานิจังทุกขังนิปะรินามะทำมัน กัมมังตังตมานปิุงอตังมะอสมนิเอสมีอัตตาติโนเหตังันเตังิงมนุิกขนิสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจจาันเตยัมปะนิังทุกขังวาตังทุกขวาติทุกขังันเตยัมะนิังทุกขังวิปัินามะมังกลังตังมปิุงอตังมะอสมสออัตตาโนเหตังันเต การกินมันจะถ่ายพิฆวินสังขารานิจาวานิจาวาติอนิจาวพันเตยังป็นอนิจังทุกขังวตังคุคังวติทุกขังพันเตพัมเตยังเป็นอนิจจงทุกขังวิปนิสนาไม่ทำมังกรังตังสามูปัสสิโตงอีตังมะมะอีสุหาจะมีอีสูมีอภาติลงหิตังพันเต